ชาวเน็ตขุดแฉใบตองเคยคบครูรัก 3 เดือน ต่อมาเป็นทิดกาโตะ บอกเลยว่าอึ้ง จากกรณีที่มีคลิปเสียงพระกาโตะ อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัวพันกับสีการายหนึ่งที่ชื่อใบตอง จนเป็นข่าวใหญ่โต ล่าสุดทิดกาโตะ กล่าวยอมรับกลางรายการโหนกระแสว่าพาฝ่ายหญิงไปเที่ยวจริง แต่พลาดท่า เพราะอายุยังน้อย พร้อมแฉหลังจากนั้นว่าถูกฝ่ายหญิงเรียกเงินอีกหลายรอบ ขณะที่ฝ่ายหญิงยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการแบล็กเมย์เพราะเป็นข้อเสนอที่เขาจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากรายการจบชาวเน็ตก็ตามขุดประวัติของทั้งคู่ ซึ่งถึงแม้ว่าฝ่ายหญิงจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนว่าเป็นใคร บอกเพียงแค่ชื่อเล่นว่าตอง แต่นักสืบโซเชียลก็ตามตัวจนเจอ เนื่องจากมีภาพของเธอกับอดีตพระกาโตะถ่ายคู่กันหลุดออกมา อีกทั้งในเฟซบุ๊กส่วนตัวของเธอก็มีการถ่ายรูปคู่กับน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลาคนที่เธอคอยขอคำปรึกษาในเรื่องนี้สำหรับประวัติของเธอชื่อจริงคือพิมวรินทร์เป็นนางแบบสาวและพริตตี้อายุ 37 ปี โดยเมื่อปี 2562 ชื่อของใบตองถูกกล่าวถึงจากกรณีที่ครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์นักแสดงรุ่นใหญ่ผู้กำกับดังและอดีตครูบ้าน AF ได้โพสต์ปิดฉากชีวิตรัก 8 ปีกับตู่ดวงหทัยอดีตภรรยาที่มีอายุห่างกันถึง 24 ปี พร้อมกับโชว์ใบหย่าอย่างเป็นทางการและได้มีการเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ที่ชื่อว่าใบตอง โดยต่อมาเพียง 3 เดือนก็ได้มีข่าวว่าทั้งสองก็เลิกกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย